ตั้งแต่เริ่มต้นยุคอวกาศ เราจินตนาการว่าได้ท่องไปยังโลกนอกระบบสุริยะของเรา ลงจอดในภูมิประเทศลึกลับ ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก สิ่งที่เคยเป็นนิยายวิทยาศาสตร์กำลังจะกลายเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ ทุกปีเราค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ๆรอบดาวฤกษ์เพิ่มขึ้น บางดวงประหลาด และดูอันตราย น้อยดวงที่ดูเหมือนจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ เราเรียนรู้อะไรได้บ้างเรื่องเอกภพ และเรื่องของเราเอง ขณะเราตรวจกวาดไปในกาแล็กซี่เพื่อหาโลกที่ยังไม่ถูกค้นพบ เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา ความแม่นยำของกล้องโทรทรรศน์ทำให้เรามองเห็นแสงเจิดจ้าของดาวฤกษ์ที่อยู่ไกล และเห็นว่ามีดาวเคราะห์อยู่ นี่คือดาว 51 ม้าบิน ดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์ที่อยู่ห่างจากโลกราว 50 ปีแสง เมื่อปี 1995 จากการเปลี่ยนแปลงของแสงเพียงเล็กน้อย นักดาราศาสตร์ก็พบว่ามีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งโคจรอยู่รอบมัน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ที่เราแน่ใจว่าที่นี่ไม่ใช่ระบบสุริยะเพียงแห่งเดียว ดาวเคราะห์ที่ค้นพบมีขนาดใหญ่ ดวงโตกว่าโลกถึง 100 เท่า แต่กระนั้นมันกลับโคจรใกล้ดาวแม่จนน่าแปลกใจ บรรยากาศของมันร้อนแผดเผาถึง 1,300 องศาเซลเซียส มันโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 4 วันบนโลก ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้แหกทุกกฎที่เราคิดว่ารู้เกี่ยวกับระบบสุริยะ ระบบสุริยะของเราเริ่มเป็นรูปร่างเมื่อราว 4,500 ล้านปีก่อน ในกลุ่มเมฆก๊าซและผงฝุ่น ผ่านไปหลายล้านปี เมฆยุบตัวลง และดวงอาทิตย์ถือกำเนิด เมฆยุบตัวลงเป็นแผ่นจานหมุน ที่ด้านในฝุ่นและหินปะทะกัน ก่อรูปเป็นดาวเคราะห์ชั้นใน ไกลจากดวงอาทิตย์ออกไปก๊าซไฮโดรเจนและฮีเลียมยุบตัวลงสู่ศูนย์กลางที่หนาแน่น ก่อตัวเป็นดาวก๊าซยักษ์ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ยูเรนัส และเนปจูน ดาวเคราะห์ที่ดาว 51 ม้าบิน รู้จักกันในชื่อดาวพฤหัสร้อน มันเบียดใกล้ดาวแม่ของมัน เกินกว่าจะอยู่ในรูปแบบดังกล่าว ทฤษฎีหนึ่งชี้ว่ามันก่อตัวไกลออกไปในโซลาร์เนบิวลา แต่ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาด้านใน เรายังต้องเรียนรู้อีกมากเรื่องโลกลักษณะนี้ แต่ด้วยดาวแต่ละดวงที่เราค้นพบใหม่ทำให้เราใกล้จะเข้าใจระบบดาวเคราะห์ไปอีกก้าวหนึ่ง นักดาราศาสตร์เจอดาวเคราะห์ดวงนี้โดยการหาร่องรอยที่ซ่อนอยู่ในแสงสว่างของดาวแม่ของมัน ดาวเคราะห์จะดึงด้วยแรงดึงดูด ทำให้ดาวฤกษ์โยกตัวเล็กน้อย ในกล้องโทรทรรศน์ของเรา แสงของดาวฤกษ์จะผ่านมาที่สเปกโทรกราฟ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่แยกแสงเป็นองค์ประกอบสีต่างๆคล้ายปริซึม ผลที่ได้คือแถบสีที่แสดงรูปแบบเส้น อันเป็นลักษณะของดาวดวงนั้น ขณะดาวโยกตัว เส้นนี้จะขยับไปมา เข้าหาสีฟ้า ขณะดาวขยับเข้าใกล้ และเข้าหาสีแดง ขณะดาวขยับออกไป อุปกรณ์ในปัจจุบันละเอียดอ่อนมาก จนวัดผลต่างของความเร็วดาวฤกษ์ได้แม้เล็กน้อย เพียง1 เมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นความเร็วเท่าคนเดินเล่นตามถนน การโยกตัวแต่ละครั้งแสดงถึงการโคจรครบหนึ่งรอบของดาวเคราะห์บริวาร จากความรู้เรื่องแรงดึงดูด นักดาราศาสตร์จะใช้ข้อมูลนี้ประมาณค่ามวลของดาวเคราะห์ และระยะห่างจากดาวฤกษ์ของมัน นั่นไม่ใช่วิธีเดียวในการตรวจหาโลกที่อยู่ไกลโพ้นออกไป ตัวอย่างคือดาวฤกษ์ HD 209458 นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวพฤหัสร้อนด้วยวิธีโยกตัว ในปี 1999 ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้สังเกตพบว่าโคจรผ่านหน้าดาวแม่ ในปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเคลื่อนผ่าน นักดาราศาสตร์สังเกตว่าแสงของดาวฤกษ์อ่อนลงเล็กน้อย แต่เป็นประจำทุก3 วันครึ่ง การอ่อนแสงลงเล็กน้อยมาก เพียงแค่1% แต่มันแสดงว่ามีดาวเคราะห์อยู่ที่นั่น โดยโคจรครบหนึ่งรอบในทุก3 วันครึ่งบนโลก เพราะดาวเคราะห์ดวงใหญ่จะบังแสงดาวฤกษ์มากกว่า นักดาราศาสตร์ในปัจจุบันจึงวัดขนาดดาวเคราะห์นอกระบบได้โดยตรง ดาวเคราะห์ HD 209458b มีขนาดมวลน้อยกว่าดาวพฤหัส แต่มีขนาดใหญ่กว่า30%มันหนาแน่นน้อยกว่า หรือเรียกว่า พองกว่าดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะของเรา การค้นพบครั้งนี้นำไปสู่เทคนิคใหม่ในการศึกษาชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ ขณะแสงของดาวฤกษ์ส่องผ่านชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์จะถูกแสงนั้นประทับสัญลักษณ์ว่ามีอะตอมหรือโมเลกุลใดๆบ้าง ในกรณีนี้ อุปกรณ์ที่ติดตั้งในกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลและสปิตเซอร์ตรวจพบโซเดียม ไฮโดรเจน มีเทน ไอน้ำ และอาจมีคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นกลุ่มโมเลกุลซึ่งถ้าอยู่ที่อื่นอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต การใช้วิธีเคลื่อนผ่านทำให้เรามีเครื่องมือที่ตามทฤษฎีจะตรวจพบสัญญาณสิ่งมีชีวิตบนดาวหินที่เหมือนกับโลก จากสิ่งที่เรารู้ เราต้องเป็นหน่วยโครงสร้างทางเคมีชุดหนึ่ง รวมทั้งโมเลกุลที่ประกอบด้วยคาร์บอน เสริมด้วยแหล่งพลังงานเหมือนดาวฤกษ์และน้ำที่เป็นของเหลว รอบดาวฤกษ์แต่ละดวงคือส่วนที่เรียกว่าเขตอาศัยได้ ซึ่งดาวเคราะห์จะได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ในปริมาณเหมาะสมให้น้ำที่เป็นของเหลวไหลได้ เราจะมองหาดาวเคราะห์พื้นผิวแข็งและมีอุณหภูมิเหมาะสมให้น้ำไหลได้ที่ไหน ด้วยมีดาวฤกษ์ให้เลือกหลายพันล้านดวงบนทางช้างเผือกของเรา ความเป็นไปได้จึงเหมือนไม่สิ้นสุด แต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ดาวยักษ์คือดาวฤกษ์ที่ร้อนที่สุดและมีมวลมากที่สุด พวกมันไม่เสถียรและมีอายุสั้น ชีวิตมีเวลาไม่พอที่จะวิวัฒนาการบนดาวเคราะห์ที่โคจรรอบมัน พวกมันขึ้นชื่อด้ามระเบิดตัวเป็นซูเปอร์โนวาซึ่งจะทำลายดาวเคราะห์จนสิ้นซาก เรายังมองข้ามระบบดาว2ดวงและ3ดวงไปได้ด้วย ซึ่งมีมากกว่าครึ่งหนึ่งของดาวฤกษ์ในกาแล็กซี การที่ดาวฤกษ์2ดวงดึงรั้งดาวเคราะห์ดวงเดียววงโคจรของมันไม่น่าเสถียรพอให้ชีวิตวิวัฒนาการ และแสงจากดาวฤกษ์2หรือ3ดวงจะทำให้มองหาดาวเคราะห์ได้ยากขึ้น แล้วดาวแคระแดงล่ะ ดาวฤกษ์ที่พบมากที่สุดในกาแล็กซีของเรา ดาวพวกนี้เล็กกว่าและเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของเรา แต่ไม่ส่องสว่างหรือให้ความร้อนมากนัก แต่มันมีอายุยาวกว่าดวงอาทิตย์เรา ระบบสุริยะดาวแคระแดงจะอยู่รอดและวิวัฒนาการได้หลายพันล้านปี ในปี 2009 นักดาราศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์หินนอกระบบเป็นครั้งแรก ที่โคจรรอบดาวแคระแดง ชื่อว่าโครอส 7 โลกใบนี้หมุนรอบดวงอาทิตย์ของมันใช้เวลา 20 ชั่วโมงบนโลกเรา ด้วยอุณหภูมิพื้นผิวประมาณ 2,000 องศาเซลเซียส ดาวดวงนี้น่าจะปกคลุมด้วยหินหลอมเหลว ดาวเคราะห์หินนอกระบบขนาดยักษ์อย่างโครอส 7b หรือซูเปอร์เอิร์ธ คือหนึ่งในดาวต่างแดนที่ประหลาดที่สุดที่เคยค้นพบ การได้ชื่อว่าซูเปอร์เอิร์ธ ไม่ได้หมายความว่ามันคล้ายกับโลกของเรา ดาวส่วนใหญ่ที่ค้นพบถึงปัจจุบันอยู่ใกล้ดาวแม่ของมันมากเกินไป และร้อนเกินกว่าสิ่งมีชีวิตจะอยู่รอดได้ มีระบบสุริยะระบบหนึ่งที่เพิ่งถูกค้นพบที่น่าจะใกล้เคียงที่สุด ดาวแคระแดงกรีเซอร์ 581 อยู่ค่อนข้างใกล้โลกในระยะ 20 ปีแสง ทีมนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสและสวิตได้ศึกษาแสงของมันจากกล้องโทรทรรศน์บนภูเขาในประเทศชิลี พวกเขาสังเกตพบการกระตุกเล็กน้อย การกระชากจากแรงดึงดูดของดาวเคราะห์ พวกเขาได้ข้อสรุปว่ามีดาวเคราะห์อยู่ ดาวกรีเซอร์ 581b ดาวเคราะห์ที่มีมวลมากกว่าโลก 16 เท่า ด้วยระยะห่างจากดาวแม่เพียง 6 ล้านกิโลเมตร มันจึงต้องร้อนอย่างมาก จากนั้นก็พบดาวเคราะห์ 4 ขนาดใหญ่กว่าโลก 1 เท่าครึ่ง และระยะโคจรที่ 11 ล้านกิโลเมตร มันอยู่ริมขอบนอกของเขตอาศัยได้ จึงเป็นไปได้ว่ามันจะร้อนเกินไป จากนั้นก็พบดาวเคราะห์ดี มีมวลหนาแน่นกว่าโลก 7 เท่า ห่างจากดวงอาทิตย์ของมัน 33 ล้านกิโลเมตร ตั้งอยู่ริมขอบนอกของเขตอาศัยได้ มันได้รับแสงเพียง30%ของโลกที่ได้รับจากดวงอาทิตย์ ลองนึกภาพดาวอังคารที่ใหญ่กว่าเดิมมาก ดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศบางๆ ไม่มีน้ำที่เป็นของเหลวบนพื้นผิว และอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ -59 องศาเซลเซียส นักวิทยาศาสตร์บางคนสงสัยว่า ดาวเคราะห์ดีคือดาวน้ำแข็งที่ย้ายตำแหน่งเข้ามาจากระบบสุริยะด้านนอก ในทางตรงข้ามจะเป็นอย่างไรถ้าดาวเคราะห์ดีมีคุณลักษณะบางอย่างเหมือนดาวเคราะห์ของเรา การเคลื่อนไหวของธรณีวิทยาที่ทำให้เกิดชั้นบรรยากาศ มีดวงจันทร์ที่ช่วยให้วงโคจรเสถียร และสนามแม่เหล็กแข็งแกร่งที่ช่วยปกป้องจากลมสุริยะ ในอนาคตเมื่อเครื่องมือของเรามีประสิทธิภาพดีขึ้นเรื่อยๆ นักดาราศาสตร์จะมองหาสัญญาณว่ามันมีชั้นบรรยากาศ และในชั้นบรรยากาศมีองค์ประกอบทางเคมีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต มีเทน คาร์บอนไดออกไซด์ ไอน้ำ ไม่ถึงกับเป็นไปไม่ได้ที่สักวันหนึ่งเราหรือหุ่นยนต์ตัวแทนจะไปเยี่ยมชมที่นั่นและดูให้ใกล้กว่านี้ เป็นไปได้ว่าดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกหรืออาจกระทั่งอยู่อาศัยได้ จะมีเกลื่อนกลาดในกาแล็กซีของเรา ด้วยระยะทางมหาศาล และความสว่างของดาวแม่ของมัน สิ่งสำคัญคือต้องหาให้เจอ จนเมื่อไม่นานมานี้เทคโนโลยีและวิธีการของเราถือว่าเหมาะที่สุดในการตรวจหาดาวเคราะห์ยักษ์ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เปิดตัวในปี 2009 กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Kepler ถูกออกแบบเฉพาะให้มองหาดาวเคราะห์ขนาดเดียวกับโลกในเขตอาศัยได้ของดาวแม่ของมัน Kepler ตรวจวัดแสงจากดาวฤกษ์ 100,000 ดวงที่เหมือนดวงอาทิตย์ จับตาดูแสงที่อ่อนลงแม้เพียงเล็กน้อย สัญญาณที่ชี้ว่ามีดาวเคราะห์นอกระบบเคลื่อนผ่าน ภารกิจนี้ค้นพบดาวเคราะห์ขนาดยักษ์จำนวนหนึ่งที่มีวงโคจรนานหลายวันหรือหลายสัปดาห์ นักดาราศาสตร์จะนำข้อมูลมารวมกับข้อมูลในปีต่อๆไป เพื่อหาร่องรอยของดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกที่มีวงโคจร1 ปีหรือมากกว่า ขณะนักดาราศาสตร์ตรวจพบข้อมูลอย่างต่อเนื่อง พวกเขาพบระบบสุริยะที่หลากหลายจนน่าทึ่ง Kepler 11 ที่ระยะ 2,000 ปีแสงจากโลก มีดาวเคราะห์ 6 ดวง ทุกดวงใหญ่กว่าโลกอัดกันอยู่ในวงโคจรที่แคบกว่าของดาวศุกร์ Kepler 20 มีดาวเคราะห์ 5 ดวง 2 ดวงมีขนาดพอกับโลก แต่ทุกดวงอยู่ในวงโคจรระยะเดียวกับดาวพุธ ต่อมาคือ Kepler 47 ระบบดาว2ดวงที่ตอนนี้ค้นพบดาวเคราะห์เพียง2ดวง ดาวเคราะห์ดวงในสุดซึ่งเล็กที่สุด และค้นพบจากวิธีการเคลื่อนผ่าน มีขนาดใหญ่กว่าโลก3เท่า แต่มันอยู่ใกล้ดาวแม่มาก1ปีของมันเท่ากับ50วันบนโลก ไกลออกไปที่วงโคจร303วัน ดาวเคราะห์4อยู่ในเขตอาศัยได้ แต่น่าเสียดายที่มันเป็นดาวก๊าซยักษ์ใหญ่กว่าดาวเนปจูนเล็กน้อย เรายังคงตั้งคำถามว่า มีโลกที่เหมือนของเราอยู่ที่ไหนสักแห่งหรือไม่ ตอนนี้เรามีความสามารถทางเทคโนโลยี กล้องโทรทรรศน์และคอมพิวเตอร์ ที่จะเริ่มช่วยเราหาคำตอบ ไม่ว่าจะพบว่าดาวเคราะห์เหมือนโลกมีอยู่เกลื่อนกลาดหรือหายาก เรามีสิ่งหนึ่งที่เราแน่ใจได้ โลกของเราเป็นเพียงเมล็ดพืชเล็กๆบนชายหาดทะเลแห่งจักรวาล ไม่ว่ามองไปทางไหน เอกภพก็ยืดยาวออกไปหาจุดสิ้นสุดไม่ได้ จนถึงตอนนี้หลายพันปีผ่านไปเกิดเป็นกาแล็กซี่เล็กๆแห่งนี้ อีกหลายพันปีจะมาถึงหลังเราทุกคนจากไป ชีวิตแค่เพียงครู่เดียวของเราเหมือนชั่วลมหายใจ ขณะเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้ามืดมิด เราสงสัยว่าโลกใหม่ที่คอยเราค้นพบเป็นอย่างไร และมันจะให้ความรู้อะไรบ้างเรื่องกำเนิดและพัฒนาการของโลกเรา